เวลาเขาไล่เวลาแล้วปรากฏมีอยู่ช่วงหนึ่งลุงพลเนี่ย
อืม
ไม่ได้อยู่ตามที่คุณบอกไง
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วพอไม่มีใครบอกดันไปเข้าเจือสมกับพยานแวดล้อมที่เห็นพอดีไงที่ว่าอ๋อที่มันหายไปเนี่ยก็ลุงพลอยู่ตรงนี้ไง
อืม ๆ อืม ค่ะ
ใช่ไหมหรืออีกอย่างหนึ่งที่ลุงพลบอกว่า เขารู้ว่าไปบอกกับพระว่าเนี่ย หลานชมพู่หายไป
ค่ะ
โดย ภรรยาโทรบอกว่าหลานชมพู่หายไป แต่ก็ตรวจสอบแล้ว ลุงพลกับ ภรรยามีโทรศัพท์เครื่องเดียว
อา มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะโทรหากัน
แล้วคุณโกหก แล้วคุณจะเอาอะไรโทรหากันเอาจิตโทรเหรอเหมือนเด็กที่บอกเชื่อมจิตนะ
อืม ค่ะ
มันเป็นไม่ได้ไงเขาก็เลยต้องบอกว่าคุณโกหกไงที่มันมีกระแสทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อยูทูบเบอร์สร้างประเด็นสร้างคอนเทนต์
ค่ะ อือๆ
ผมไม่อยากจะพูดกินกันหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ที่คนที่ทำเรื่องลุงพลรวยทุกคนแต่คนจนที่เสียความรู้สึกก็คือแม่ชมพู่และก็น้องชมพู่
ค่ะ อืม
แต่ยูทูบเบอร์อะไรต่างๆไม่เคยไปให้ความสนใจเลยไม่เคยเห็นใจเลยแต่ไปเห็นใจคนที่กระทำความผิด
ค่ะ อืม
เห็นใจคนที่ต้องสงสัยเห็นใจคนเป็นผู้ต้องหาเห็นใจคนซึ่งเป็นจำเลยและคนนั้นก็ร่ำรวยเอาร่ำรวยเอา ผมว่าสังคมมันบิดเบี้ยวหรือเปล่าล่ะ
อืม เนี่ยกลุ่มแฟนคลับ
ใช่ไหม
หรือว่ากลุ่มยูทูบเบอร์ที่เชียร์ลุงพล เขาก็ยังบอกด้วยนะคะว่า ลุงพลไม่ผิด
ถ้าไม่ผิดคุณก็ไม่ว่าไปดิ แล้วผมถามว่าไม่ผิดแล้วคุณจะไม่ถามว่าทำไมไม่สงสารคนที่ถูกฆ่าบ้างอะถามยูทูบเบอร์ให้ฟังหน่อยดิ
อืม
คุณสงสารแม่ของน้องชมพู่ไหมที่เขาสูญเสียลูกเขาไปตลอดชีวิตเขาต้องเศร้าหมองตลอดชีวิตกับคุณมาสนับสนุนคนที่ต้องสงสัย
ค่ะ
แล้วคนนั้นก็ร่ำรวยเอาร่ำรวยเอาแล้วคุณบอกว่าคุณให้ความเป็นธรรมเหรอ ใช่ไหมคุณอะไรคิดนะ
ค่ะ อืม
ผมยัง ตำหนิไอ้คนกลุ่มคนนะที่อย่าเอาไปแสดงคอนเสิร์ตเอาไปเดินแบบ ผมถามว่าคนพวกนี้คิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่สังคมจะบิดเบี้ยวไหมไอ้เรื่องนี้มันเป็นบทเรียนหลายเรื่องแล้วมันเป็นบทเรียน
อืม อืม
สะท้อนให้สังคมว่าขณะนี้สังคมเนี่ยมันบิดเบี้ยว สังคมเนี่ยไม่ มันเป็นระบบของโซเชียลซึ่งเข้าถึงง่ายแต่บางครั้งมันไร้เหตุผลไง คือเวลาเข้าโซเชียลเนี่ยคุณต้องมีเหตุผลต้องตั้งสติว่าไอ้ ข้อมูลหรือข่าวสารอะไรเนี่ยมันจริงไหมตรงไหม เหมือนคดีน้องแตงโมจำได้ไหมดราม่าเลย
ค่ะ
ทั้งที่ในเรื่องเนี่ยไม่มีอะไรเลย แต่คนหิวแสงคนที่มาเกาะแสงมาวิพากษ์วิจารณ์ ทำให้สังคมสงสัยไงและความสงสัยดันไม่เชื่ออีก ตำรวจเขาพูด อะไรตรงไปตรงมาไม่เชื่ออีกไปเชื่อไอ้คนที่มาหิวแสงไอ้คนมาวิเคราะห์
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วครับ